เฮ้ยรอก่อน
ทั้งหมด แถวตอนหน้ากระดานเรียงหนึ่ง สวัสดีครับวันนี้ เรามาอยู่กับ หน่วยรบดับเพลิงนะครับเราได้ ใคร สวัสดีครับเราอยู่กับหน่วยรบดับเพลิงครับเราได้ข่าวว่าที่ Whitestone มีไฟไหม้ที่ตึกนะครับเราจะไปทำการ
User entered your channel.
รายงานสภาพอากาศกันที่ตึกนะครับไปครับหน่วยดับเพลิงลุย โอ้โหยวันนี้จะได้เล่นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ยพี่ได้ฉากเอาฉากนึง
สวัสดีครับตอนนี้เรา
บอกว่าอยู่ไว้ตน
แก๊งดับเพลิงทั้ง 11
พี่แจ๋วเซล40ใช่ไหม
เราจะลุย
พี่แจ๋ว
Whitestone
ครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่แก๊งกับดับเพลิง 11 นะครับ ตอนนี้เราจะเข้าบุกเข้า Whitestone กันอย่างดุเดือดนะครับ เราได้รับรายงานว่าจะมีไฟไหม้นะครับ จากผู้ก่อการร้ายนะครับที่แอบ อยู่บนตึกนะครับ ไปครับลุยครับ ลุยลุยลุย เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดไมค์อย่าเพิ่งเปิดไมค์ ลุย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 
ไปโรงพยาบาลก่อนไปดูคนเจ็บก่อนคนเจ็บเป็นไง
มีใหญ่เราด้วย
ไปครับ
ขวานะ
ไปครับไปครับไปครับ
ใครตาย
เอาดับเพลิงทำอะไรต้องวดไวรวดเร็วครับ
ต้องไปรถพยาบาลก่อน
ไอ้เพิ่งสองห้องขวาสุดดิเยี่ยมแก้ผ้าอยู่ตรงนั้นน่ะ
มีผู้ไฟไหม้อยู่โรงพยาบาล
มีการส่งสัญญาณจากคนร้ายนะครับว่าอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเรามันได้ยึดตัวประกันไว้ประมาณ10คนนะครับเราต้อง บุกไปช่วยอย่างเด็ดขาด
เฮ้ยผีไอ้สัตว์มึงเคลียร์ผีด้วยดิ
นักดับเพลิงเราถูกฝึกมาอย่างดีในหน่วยซิลนะครับ และได้ผ่านการคัดเลือกจากหน่วย คิวนะครับ
ว่าอย่างนี้ อุ้ย ผีมันก็เยอะไปนะ
เริ่มแดงผมตกเลยเนี่ย
หน่วยที่หนึ่งไปได้ระวังปีกสองไว้ด้วย
เฮ้ยคนที่เต็ม
มี
เฮ้ย
<laughs>
แห้งแล้ว
ใจเขาหน่อยเร็ว
เฮ้ยดูก่อน
หน่วยซิลรีบเคลียร์พื้นที่ครับหน่วยซิลรีบเคลียร์พื้นที่ โอ้ยอย่ายิงกู พยายามดูคนเจ็บนะครับพยายามดูคนเจ็บ
ไม่รอดครับ เอาไม่รอดครับ ทำยังไงดี
พื้นที่ข้างล่างผู้ก่อการร้ายอยู่ในตึกครับ
เขาตึก
เขาตึกครับ
ที่โพสมีคนโพสมีคน
ฮะ
ไปช่วยเขาหน่อย
หลังโพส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 
หลังโพสมีคนเจ็บเหรอ
หลังโพสมีผู้ก่อการร้ายหลังโพสมีผู้ก่อการร้าย
เฮ้ยตากล้องตายตากล้องหลังตากล้อง
ไอ้เหี้ยมันโดดไปไหนวะ
ตาย
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ตากล้องตาฝาดครับ เอาเพื่อนล่วงแล้วเพื่อน
เคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์
ลั่นเลยลั่นเลย
ห้องในก่อนห้องในก่อนมีไหมมี
เอ้าแล้วมันไปไหนอะ
แตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเฮ้ยมีผู้เสียสละไปหนึ่งรายครับ
อย่าเสียขบวนเดี๋ยวติดกับครับทุกคนรีบวิ่งขึ้นตึก
เพื่อนเราไป
รีบวิ่งขึ้นตึก ไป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 
เก็บหมดเพลิงด้วยในโพสในโพสพี่ในโพส
มีในโพสด้วยหรอ
ในโพสในโพส
ไปวิ่งตามเข้าของพี่หน่อย
หน่วยซิลหน่วยซิลลุย
คนถ่ายทอดสด
หน่วยซิลหน่วยซิลลุยไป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 
ไอ้เหี้ยหน้าจอวะ
ครับสวยสวยสวย
ยิงครับ
มาเร็ว เราคือหน่วยชิวมาเร็วต้องเค็มเร็วครับลุยลุยลุยขึ้นตึกครับขึ้นตึกเลยขึ้นตึกขึ้นตึก
เฮ้ยคุมของเพื่อนคุมของเพื่อนก่อน
เก็บของเพื่อนไปก่อนแล้วให้เพื่อนวิ่งตามขึ้นมา
เราต้องรีบเข้าอยู่เร็วไม่งั้นตัวประกันจะเสียชีวิต
จะถึงแล้วเนี่ย
เชื่อผม เราต้องรีบขึ้นตึกก่อนไม่งั้นตัวประกันจะเสียชีวิตนะครับเรารีบดันครับ ไป
เร็วๆเดี๋ยวภารกิจมันลุล่วงเร็ว
หน่วยหนึ่งไปได้ระวังปีกสองไว้ด้วย กูพูดถูกไว้สัตว์ ลุย
ตากล้องตายคนแรกว่ะ
ไปครับรีบ กระจายกำลังกัน มันขึ้นไม่ได้มันยังจะกระโดด เก็บวิ่งไปด้วยเก็บวิ่งไปด้วยเก็บวิ่งไปด้วย กระจายดูทุกชั้นกระจายดูทุกชั้น ไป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 
เฮ้ยทั้งหมดมีคนบาดเจ็บครับ
ไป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 สองนายสองนาย แยกแยกแยกไป ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วยืนหน้ากระดานครับยืนไว้อะไรเพื่อนครับที่เสียไป
ฮัลโหล ใคร เก็บเอ็กซ์3วันมา
เริ่มมีของหาย
เอ็กซ์3วันหายนะ
มัน บอกคนสั่งดิ เดี๋ยวค่อยตัด เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย ตัดเดี๋ยวค่อยตัดไปล็อกกี้ดีกว่า
ฮัลโหลขอดีเอ็กหน่อยใครมีดีเอ็กบ้าง
ใครเอ้ยใครมีผู้ส่งสัญญาณเราทำภารกิจเสร็จแล้วเราต้องส่งสัญญาณให้ฮอมารับ
ได้
โอเคถูกต้องครับ
ไหน
เสร็จภารกิจ คราวนี้ก็เสร็จภารกิจไอสัตว์เก็บไว้ปลาเซิร์ฟอื่นบ้างไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีเพื่อนเราอยู่ล่างชั้นคนหนึ่งไหม ไปยืมไว้อะไรก่อนยืมไว้อะไรก่อน เฮ้ยเพื่อนเราติดอยู่นะ
เฮ้ย ยืนหน้ากระดาน
ไหนอะ
ยืนหน้ากระดานมือเปล่าแล้ว เฮ้ย ยืนหน้ากระดานมือเปล่าแล้วมองขึ้นฟ้าไว้อะไรให้เพื่อน
ทางขึ้นนี่มันต้องหันไปตรงทาง
โอ้นี่พี่มันนี่จะฟ้าขึ้น ขึ้นยากเลยนี่
เว้ย
เจอแล้วไอ้สัตว์
เอาแล้วผมอุตส่าห์ลงมาช่วย
เฮ้ยยืนเฉยๆยืนเฉยๆยืนเฉย
ตาย
ไม่
มึงพูดทหารกำลังขึ้นมา
ฟังผมนะฟังผมเดี๋ยวเราจะโรยตัวทีละคนถึงคนจนถึงคนสุดท้ายปุ๊บผมจะคาร์ดเลยนะโอเคป่ะ
กูไปต่อแถวด้านหน้า
เยอะไม่แถวหายเลย
กูไปต่อแถวด้านหน้า
ผมขอร้องกระโดดให้ตามคนนะตามคนแบบมองทางซ้ายไว้มองทางซ้ายของตัวเองไว้อะ พร้อมนะครับเราจะเริ่มทำการกระโดดโรยตัวนะครับ
ไกลนี่ไอ้ปาล์มก่อนใช่ไหม
เอาครับคนแรกไปครับ เฮ้ยเอาว่ะ
ยากว่ะ
เรามาเซิร์ฟของที่ว่ามีเจ้าของอยู่แล้วนะครับเซิร์ฟ20นะครับ
เฮ้ยเปิด ให้ดูดิ
เขาว่าเซิร์ฟนี้นะครับ มีเจ้าที่นะครับเซิร์ฟนี้
โหลใครมียาบ้างครับ
Whitestone 20เขาว่ามีเจ้าที่นะครับ
ต้นอยู่ไหนเอาต้นเก็บไปต้น เก็บต้นเก็บ
71 71เลข71
เดี๋ยวก่อนที่จะบอกโอ้ขึ้นตัวขึ้นสักคนดิ
37 37 35
49
ทีละคนนี่ใครเข้าตี้แล้วดูรอบๆให้เพื่อน
34ครับ
พอต้น
ตอนนี้เราแก๊งดับเพลิงครับกำลังรับตี้กันอยู่ครับไม่งั้นเดี๋ยวจะลุย
34 35
อุ้ย ออกกับร้านมาหนึ่งคนครับ
หายแล้วใครมาวะ
ก็ฮุบ
กูว่านะเรา
ตอนนี้ครับที่เต็มแล้วนะครับ
ยังไม่เต็มอีกคนนึง
ใครที่ไม่ได้เข้าตีก็เป็นตี้ผีไป
เอาลุยกันเลยกูไปพากเฮียอะไรแล้วลุย ตึกลุยตึก
พากูดิ
ลงมา นี่ฟังนะใครตายเราจะไม่รอนะเราจะปลุกขึ้นตึกให้ถึงด่านฟ้าให้ได้นะโอเคไหม นี่คือภารกิจที่เราได้รับมานะครับ ไป
บังระเบิดให้หน่อยดิบังระเบิดให้หน่อย นำดินำไป
นำเอง
ขึ้นด่านฟ้าให้ได้ก่อนนะคือภารกิจ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคน ใครยิงฮันนี่วะ
ห้องไหน
รถ
เฮ้ยมึงเช็คห้องมันดี
เฮ้ยขึ้นด่านฟ้าก่อนขึ้นด่านฟ้า
ไปขึ้นด่านฟ้าได้ก่อน เหี้ยห้องไหนวะเหี้ยลืมแล้ว
เออ
ใครตายใครตาย
มีคน
มีคน
เว้ยเอาไงดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ดูศพผมดิศพคนน่ารักอ่ะ
ผม
เฮ้ยไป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 แบกไป มึงกูขึ้นไปเลยกูขึ้นไปเลยมันยิงไม่ถึง
แตก
แตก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 เร็ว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 
ไอ้เช็ค
ลงเดี๋ยวพี่กูลงตัวเปล่าเทียบเป็นตัวเปล่า
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนดิสข้างบนเนี่ยเยอะกระจายพื้นที่กระจายพื้นที่กระจายพื้นที่
นี่มันแคนนี่มันแคนไอ้รหัสแดง คนที่อยู่
เว้ยกูยังถ่ายไม่ทันกูเพิ่งกดเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเฮ้ยใครมีหมวกไหมมั้งไม่งั้นช่างกล้องมองไม่เห็นกูปรับแกมมาแล้วมันก็มองไม่เห็นเร็ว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 
เป็นเด็กโคตรตกอะบอกเลย
มาเนี่ยโค้ดมา
เอาไปไปไปเลยตัวเลยตัว
ไปเลย
ไปโรยตัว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 หน่วยสวัสดิ์ลุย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 
ไม่ฉายดิเที่ยวมองไม่เห็น
ไป มันเถียงมันเถียง
โอ้ยเยอะ แตกว่าเยอะเยอะใครปาแพงปา
กองไฟเลย เจอแล้ว
ห้องคนเยอะปาแพง
สั่น ต้องกับตาย
ยัดเข้าไปหมดเลย
ลุยเข้าไป
เยอะอะไรใส่หมด
เฮ้ยช่างกล้องเกือบตาย เหี้ยเพื่อนมึงจะตายวะ
ตกใจของเพื่อนเลยเหรอ
กูว่ากูยิงเพื่อนตายเหี้ย
ตีใหญ่
มึงออกมาไอ้เหี้ยกูยาหมดแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียว อุ้ยมีสไนป์
นี่จะเล่นกัน
จบแล้วแก
ห่วยโคตรแหลกเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เดินกลับล็อกกี้ตัวเปล่า
เฮ้ยข้างในอ่ะกูเหลือคนเดียวแล้วใจหน่อยออกมาเลย ข้างในอะใจเปล่าไอ้เหี้ยนักดับเพลิงกูตายห่าหมดแล้วไอ้สัตว์ เหลือช่างกล้องอยู่คนเดียวเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยลงไปช่วยก่อนเดี๋ยววิ่งไปตัวเปล่า
เออวิ่งตัวเปล่าวิ่งเปล่าตัวเปล่า
เออของเราเยอะ
ตัวเปล่ามันวิ่งตัวเปล่าตัวมัน
โอ้มึงของเยอะ
ไอ้เหี้ย
เก็บได้
ตายแล้ว
ชิบหายแล้วหาย
โคตรแหลก
เฮ้ยมีคนยิงกูว่ะ
มันใกล้
แหลกมากกับ
โอ้ใครลงชุดเต็มเนี่ยแทนเราอู
แม่งมาสะโพกมาแพ้เหลือแค่นี้ ก็รู้คอมมันจะคอม
เว้ยช่าง แล้วช่างกล้องอยู่คนเดียวเนี่ย
แห้งแล้ว
ช่างกล้องรายงานสถานการณ์ที่
เว้ยสถานการณ์ไม่สู้ดีเลยเหี้ย
เพื่อนไปไหนมายิงเร็ว
ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนลูก
นี่เพื่อเราลงแม่งโมเทคไม่มีอ่ะ
เนี่ยไอวีเพิ่งเกิดอะมายิง
FPS กู
นั่นน่ะอ้าวเหี้ยมาตัวเปล่า
ใจเย็นตอนนี้ช่างกล้องอยู่คนเดียวเว้ยใจเย็นเว้ย สัตว์หน่วยดับเพลิงกูชิบหายหมดไอ้เหี้ย
มีคน โอ้ยแม่งดักในพุ่มแตกงามหมดเลย
พี่แจ๋ว พี่แจ๋ว
แตกอีกหนึ่ง
พี่แจ๋ว
อะไร
ทำอะไรอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ Whitestone
ทำอะไร
ไปคลิป
เซิร์ฟไหน
ไปแล้ว
เซิร์ฟไหน
ใจไม่ห้าวอย่ามา
ไม่เอาคืออะไร
กูอยากจะแบบ กูอยากจะไปตัดต่อคลิปแล้วกูอยากจะเอาคลิปมาให้พวกมึงดูจริงๆ พวกกูยิงไปเยอะขนาดไหนเอ้ยทั้งกล้องแล้วเนี่ยไอ้สัส
กล้องช่วยตัวเองไว้ก่อน เฮ้ยโอ้ยมันเอาว่ะมันเอาว่ะ
มันสู้อ่ะ
เซิร์ฟไหนพี่แจ๋ว
40เอ้ย20 20
มันบล็อก
น้ำ
เดี๋ยวเองก่อน
มันบล็อก
เอ้ยน้องมีคนเดินว่ะ
อยู่ไหนไว้ป้า
ไม่มีปืนว่ะ
โอ้ยข้างในไม่มีใครแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยกูว่าเก็บของแล้วดีกว่ากูจะไปตัด
เอาเฮ้ยเก็บเว้ยของ
มีสองปืนสองปืน
โอเค
เฮ้ยมันมีลูกปืนนี่มีลูก
เฮ้ยใครมีเรื่องวะ
มีสามมีสามนัดเอาไปไม่มีลูก
อยู่ฝั่งไหนต่อ
เฮ้ยฝั่งซ้ายก็มีฝั่งซ้ายก็มีฝั่งซ้ายก็มี
เอาน้องลูกมาหน่อยเอาได้ซื้อลูก
ไม่มีมาไม่เดียวกูแบ่งไป
โอ้ยจักเทปไอ้เหี้ยพวกองกูดูซีแม็ก
User joined your channel.
เออ
ยืดแหลก
User left your channel.
เฮ้ยฝั่ง ไอ้เหี้ยชักกองตายแล้ว ชักกองตายแล้ว ไอ้เหี้ยมันมาจากไหนวะแล้วมันเข้ามาเพื่อน ไม่เห็นเหรอ
ยิงไม่ทัน
จบแล้ว
ยิงนัดเดียวไม่ตาย
ภารกิจ